โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป recap อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เทรด เอ เอ็ม ซี เนาะ เพราะว่าคนที่เทรด เอ เอ็ม ซี นะครับ ผมเชื่อว่าจะต้องมีบางวันเนี่ยที่เรามีหน้าเทรดมี setup setup ที่แบบค่อนข้างสวยแบบสวยมากๆ เรา รอมาทั้งวันนะครับ สรุปราคามันลงมาใกล้ถึงนะครับ แต่ว่าก็มาไม่ถึงแล้วเราก็ตกรถไปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีวิธีการแก้มาให้นะครับ เผื่อบางคนเนี่ยได้หยิบเอาไปใช้กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุยเนื้อหากันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาขอบคุณทางสปอนเซอร์กันก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทางสปอนเซอร์จากทาง Eightcap ด้วยนะครับ ถ้าใครนะครับที่อยากจะเทรดทองคำโดยที่มี spread เพียงแค่ สิบสอง จุดนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่นทุกบัญชีการเทรดนะครับ ท่านก็สามารถเทรดกับทาง Eightcap ได้เลย แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะเทรดข่าวโดยที่ไม่โดนลดเลเวลเลทนะครับ ไม่มีการปฏิเสธออเดอร์ ท่านก็สามารถเทรดกับทาง Eightcap ได้อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ทาง Eightcap นะครับเขามี support ด้วย เพียงแค่ท่านสแกนผ่าน คิว อาร์ code ที่ผมเอาขึ้นจอตอนนี้ได้เลยครับผม แล้วก็เนื้อหาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้วิธีการตกรถนะครับ ตอนนี้นะครับที่เราเห็นก็คือใน time frame เอ็ม ห้า นะครับ ตรงนี้เรามีการเก็บ ไอ ดี เอ็ม ใช่ไหมครับ เก็บ ไอ ดี เอ็ม ตรงนี้ก็เป็น BOS นะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เป็น BOS หลังจากนั้นเนี่ย เราก็พอจะมีโซนอยู่แถวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยอยากเล่นโซนแบบนี้นะครับ เพราะว่า ตูดมันเป็นพวก แอล คิว หมดนะครับ ซึ่งราคามันก็ลงมานะครับ แล้วก็ sweep พวก แอล คิว ตรงนี้ไปหมดเนาะ ตึ๊บ โอเค รอดูราคานะครับ ต่อไปตอนนี้ คือตอนนี้ราคาเนี่ยลงมา sweep ถูกไหมครับ sweep ล่างเพื่อไปหาบนแบบนี้นะครับ ที่มุมมองที่ผมมองเห็นตอนนั้นนะครับ และราคาก็มีการ เอ็ม เอส เอส นะครับ ตรงนี้ เอ็ม เอส เอส ซึ่งโซนที่ผมจะเล็งเนี่ยสองโซนก็มีตรงนี้หนึ่งโซนนะครับ เป็นโซนไส้เทียนสดใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนหนึ่งโซนนะครับ ที่เรียกว่า drop point นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนเรื่อง drop point นะครับ จะไม่กักเนาะ จริงๆก็มีมีบางช่องนะครับที่เคยสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็มาประยุกต์ใช้ในแบบของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับ ในเรื่องของ drop point เนาะ มันเป็น พี โอ ไอ เหมือนกับ order block เลยนะครับ แต่ว่าจะมี detail มากกว่านี้นิดนึงนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาแชร์กันนะครับ ก็มุมมองผมตอนนี้เนี่ยก็คืออยากให้ราคาเนี่ยลงมา โซนนี้ติดขึ้นไป หรือว่า ไม่ก็ลงมาอีกโซน ปึ๊บ pending ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอดูนะครับ ราคาก็ ลงมานะครับ แล้วก็เหมือนจะติดโซนหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเที่ยงคืนผมก็ไม่ได้เทรดนะครับ ผมก็เลยรอที่โซนสองเนาะโซนสองมันมาช่วงบ่ายๆเนาะยังไม่แตะนะครับ ก็เกือบแตะ หลังจากนั้นเนี่ยราคามันก็ ไม่ได้ลงมาที่ พี โอ ไอ ของเรานะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเห็น สอง กรณีก็คือตรงนี้เป็น แอล คิว ใช่ไหม ราคาก็มีโอกาสลงมา sweep นะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ย ราคาเนี่ยมีการเหมือนเป็น CHoCH internal นะครับ ก็เหมือน เอ็ม เอส เอส นะครับ หรือว่าทรงขึ้นนะครับ เป็นเป็นเหมือนวิ่งเป็น up trend ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เรามี order block หนึ่งโซนนะครับ ถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไป เอส แอล ไม้ไหนมา หรือว่าเรายังแบบว่ายังไม่ได้เทรดเราก็สามารถเทรดไม้นี้ไปก่อนได้นะครับ แบบ การตกรถนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันลงมาใช่ไหม แล้วมัน เอส แอล เราออกเนี่ย โอกาสที่มันจะไปหา drop point ข้างล่าง มันจะมีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าราคาเนี่ย มันลงมาแล้วมันติดโซนนี้ถูกไหม แต่เรารอที่ drop point เนี่ย เรารอที่ พี โอ ไอ ข้างล่างเนี่ย เราก็จะตกรถไปนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าถ้าให้ผมเล็งเนี่ย ผมก็จะเล็งแถวๆนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันเป็น แอล คิว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าราคาก็ลงมานะครับ ก็เกือบ เอส แอล นะครับ ตึ๊บ อ่ะก็นานนิดนึงนะครับ เทรดประมาณ เจ็ด อาร์ นะครับ ไม้นี้ สรุปก็ขึ้นไป ที พี นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าราคาเนี่ย มันวิ่งเป็น up trend ใช่ไหมปึ๊บ ตรงนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม โอเค ขออภัยนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้านิดนึงเนาะ เรามาต่อกันนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเรามีโซนใช่ไหม แล้วราคาเนี่ยมันมันวิ่งมาปึ๊บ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 แต่มันมาไม่ถึงโซนนะครับ แล้วเหมือนมีการ เอ็ม เอส เอส ตรงนี้นะครับ อ่ะ เหมือนมีการ เอ็ม เอส เอส นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการเปลี่ยนฝั่งนะครับ ที่ที่ขาขาลงฝั่งเนี้ย เป็นเหมือน CHoCH internal เพื่อที่จะขึ้นขึ้นไปเคลียร์บนนะครับ หรือว่าขึ้นไป BOS ต่อเนาะ เราก็ไม่รู้นะว่าราคาเนี่ยมันจะลงมาที่โซนไหม หรือว่ามัน เอ็ม เอส เอส ตรงนี้แล้วมีโซนตรงนี้แล้วมันจะไปเลยนะครับ อ่ะ มันก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องลงมาที่โซนนะครับ ผมมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นหน้าเทรดแบบนี้แหละ แต่ว่าผมไปพลาดนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน time frame ของ เอ็ม ห้า เนาะ ตอนนี้มีการเก็บ ไอ ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีเป็น high ตรงนี้นะครับ รอราคาขึ้นไป BOS นะครับ มันอาจจะนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เอ็ม สิบห้า เลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เอ็ม สิบห้า ลงมา เอ็ม ห้า เหมือนเดิมนะครับ เอ็ม ห้า เนี่ย ตอนนี้มีการ BOS ถูกไหมครับ มีการ BOS ขึ้นไป low เราอยู่ตรงนี้นะครับ low เราอยู่ตรงนี้ ราคาก็ CHoCH เนาะ ถ้าสมมุติว่าราคามันขึ้นไปตรงนี้อีกก็คือ CHoCH นะครับ CHoCH เป็นขาขึ้นนะ ก็รอดูนะครับ โอเค ตอนนี้ราคาก็ CHoCH เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะมีโซนที่ผมเล็งอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งโซนนะครับ เป็นโซนสุดท้าย แล้วก็จะมีประมาณแถวๆนี้นะครับ ที่ผมลอง confirm เนาะ อ่ะ รอดูนะครับ ราคาเนี่ยก็ได้สร้าง equal high ไว้เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดราคามันจะขึ้นไป sweep อีกรอบหนึ่งไหมอ่ะ มันขึ้นไป sweep นะครับ ซึ่ง high เราอยู่ตรงนี้นะครับ high อยู่ตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บราคาก็ sweep อีกรอบหนึ่ง high มันก็ขยับนะครับ high ขยับไปเป็นตรงนี้ อ่า ตอนนั้นนะครับ ก็สิ่งที่ผมรอคือผม pending ที่โซนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผม pending ไปนะครับ อ่ะ แต่ราคาเนี่ยมันลงมาไม่ถึงเนาะ แต่มันทำ equal low ไว้เนี่ย สามารถ pending ไว้ได้นะครับ แต่ตอนนั้นราคามัน ถ้ามันจะ เอ็ม เอส เอส ที่ชัดๆเลยเนี่ย ผมคิดว่า ขอดูอีกนิดนึงนะครับ ถ้า เอ็ม เอส เอส ชัดๆเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็น เอ็ม เอส เอส ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน CHoCH internal มากที่สุดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ราคาก็ขึ้นไปแล้ว มุมมองที่ผมมองก็คือโซนนี้นะครับ ตอนนั้นที่ผม อ่ะ ราคาก็เข้ามาปุ๊บ แล้วก็ เอส แอล ออกไปนะครับ คือที่ผมรอต่อไปเนี่ย ก็คือลงมาหาโซนแล้วแหละ เพราะว่ามันมันเหมือนจะมานะครับ แต่มันก็ยังไม่มาเนาะ ผมมาได้ออเดอร์อีกทีตอนที่ราคาเนี่ย มัน เอ็ม เอส เอส อีกรอบก็คือตรงนี้นะครับ เอ็ม เอส เอส แล้วโซนที่ผมเข้าไปก็คือตรงนี้นะครับ ทำไมผมถึงตีแบบนี้ถูกไหมครับ เพราะว่าผมถ้าผมตีแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะครับ ผมกลัวว่าราคาเนี่ยจะมาไม่ถึงโซน ผมก็เลยตีรวบ แอล คิว ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงไปดูใน เอ็ม หนึ่ง นะครับว่ามันประมาณนี้ไหมอ่ะ มันก็เผื่อเป็นการเผื่อการเข้าออเดอร์นิดนึงนะครับ ผมก็ pending ไปนะครับ ตรงนี้ อ่ะ หลังจากที่ผม pending ปุ๊บ สิ่งที่ผมพลาดในวันนั้นนะครับ ก็คือผมเนี่ยไปเผื่อ เอส แอล เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าผมเห็นโซนมันเล็กมากนะครับ สามร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเล็กมากนะครับ ผมเลยเผื่อไป เอส แอล ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ตั้ง ที พี ถูกไหม ปกติเนี่ยผมจะตั้ง ที พี ที่โซนฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ผมเห็น เอส แอล กับ อาร์ อาร์ ผมแล้วเนี่ย สามจุดสาม ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เออ แต่ว่าผมก็ไปเล็ง แต่ผมไปเล็ง ที พี ที่ High เลยไง ซึ่ง มันค่อนข้างนอกระบบผมนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติผมจะเล็งที่โซนฝั่งตรงข้ามถูกไหม ถ้าผม เอส แอล แบบเผื่อนิดเดียวเนี่ย มันก็ได้ได้ อาร์ อาร์ เท่ากันเลยนะครับ กับที่ผมเอา เอส แอล ห้าร้อย ที พี ที่ High อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสี่ เหมือนกันนะครับ แต่ผมไปเผื่อ เอส แอล ห้าร้อย จุด เผื่อ เอส แอล มามา ห้าร้อย จุดนะครับ จาก สามร้อยห้าสิบ มันก็เลยทำให้ อาร์ อาร์ ผมลดไป สาม เนี่ย แล้วตอนนั้นผมก็ ที พี ที่ High แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำไมผมถึงชอบ ที พี ที่ Order Block ฝั่งตรงข้ามนะครับ ราคาก็ขึ้นมาชนไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่มันก็ไม่ไปนะครับ ตอนนั้นผมก็ บี อี ไปนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราเป็นมนุษย์เนาะ เรามนุษย์เนี่ยก็ทำสิ่งผิดพลาดได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือไม่ไม่ไม่ทำสิ่งผิดพลาดนั้นซ้ำนะครับ ก็รู้ตัวนะครับ ได้บทเรียนไปนะครับ ซึ่งรอบหน้าต้องแก้ไขนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็เนื้อหามีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามมาตอบให้นะครับ คลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ